สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง C&K เที่ยวกับแฟนนะคะ วันนี้เราสองคนจะไปเที่ยวกันที่ภูทับเบิกนั่นเองนะคะ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการไปเที่ยวภูทับเบิกครั้งแรกของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางช่วงเวลากลางคืนด้วยนะคะ ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ เธอตื่นเต้นไหม
นิดนึง
ก็เป็นการเดินทางช่วงกลางคืน ซึ่งเราไม่ได้วางแผนอะไรล่วงหน้าเลยนะคะ ไม่ได้จองโรงแรมอะไรเลยก็นั่นแหละค่ะ ทุกคนยังไงก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ก็เวลาในการเดินทางก็ใช้เวลา เจ็ดชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ระยะทางก็ สี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มห้านาทีนะคะ ทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะออกจากนี่จากกรุงเทพประมาณทุ่มหนึ่ง ซึ่งเตรียมตัวเก็บของอะไรก็ล่อไปสักสองทุ่มกว่าเลยนะคะค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตระหว่างทางนะคะ ว่าเราจะพักรถที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเราแวะพักรถก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ถนนสระบุรีลมสักอยู่นะคะ ก็ขับรถมาได้สองชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวหาน้ำดื่มก่อน ตอนนี้หิวน้ำมากเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็แวะเข้ามาเซเว่นแล้วนะคะ มาซื้อน้ำกินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มละ ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีแล้วนะคะ ขับรถมาเพิ่งจะได้พักรถนะคะค่ะทุกคน ตอนนี้มาเพิ่มพลังก่อนนะคะ เหลือเวเหลือระยะทางอีกห้าชั่วโมงใช่ไหม ห้าหรือสี่ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ
อืม ห้าชั่วโมง
ก็เหลืออีกประมาณสามร้อย สามร้อยสี่สิบกว่าโลนะคะ จะถึงภูทับเบิกนะคะ ค่ะทุกคน ตอนหลังจากที่ออกมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ขับมาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็เพิ่งจะได้พักรถนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะ ปตทถนนสระบุรีหล่มสักนะคะ ก็ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก สี่ ชั่วโมง สามสิบแปด นาที ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโล ตามเวลา จี พี เอส บอกจะถึงที่นู่นประมาณตีสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็ยังไงก็ไม่รีบค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยรีบนะคะ เพราะจะกะจะให้ถึงสักตีสี่ตีห้าก็พอนะคะ เหนื่อยตอนช่วงไหนเราก็หยุดพักรถขับไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวตากล้องเราจะเหนื่อยด้วยนะ ตอนนี้ก็พักดื่มน้ำเติมพลังก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะคะ พักรถไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพักตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางค่ะขอต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน เที่ยงครึ่งนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางออกกันต่อนะคะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ แต่ก็สู้ๆค่ะ ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันระหว่างทางค่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาตีสองสามสิบห้านาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ ตอนนี้อยู่บนถนนสระบุรีหล่มสัก เลี่ยงเมืองหล่มสัก อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็แวะปั๊ม ไม่ไหวแล้วง่วง เธอง่วงไหม
อืมงง
ก็ง่วงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตีสองสามสิบห้าแล้วนะคะ เหลืออีกเวลาหนึ่งชั่วโมงเก้านาที แล้วก็ระยะทางเหลืออีกหกสิบห้ากิโลก็จะถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าง่วงมากเลย แล้วก็เริ่มปวด ปวดก้นแล้ว มีจับอย่างนี้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก มีเพื่อนมา มีเพื่อนมาทักทายด้วยเนี่ย
อืม
เราอยู่ปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มปตทนะคะ ถนนสระบุรีหล่มสักนะคะค่ะทุกคนตอนนี้หลังจากแวะทานกาแฟเสร็จพักรถเสร็จก็เดี๋ยวจะออกเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้ระยะทางก็อยู่เหลืออีก หกสิบห้า กิโลก็จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวๆแล้วก็เริ่มง่วงแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มแบบเหนื่อย แต่ก็ต้องไปให้ถึงค่ะ เจอกัน เดี๋ยวเจอกันที่ภูทับเบิกนะคะ วันนี้ไม่รู้จะมีหมอกหรือเปล่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แยกอาเซียนนะคะ ทุกคนเวียดนาม ลาว แล้วก็เมียนมานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อีกนิดนึงก็จะถึงภูทับเบิกแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาตีสามสี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ไม่รู้วันนี้จะได้เจอหมอกแบบที่คนอื่นเขาเห็นกันไหมนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงภูทับเบิกแล้วนะคะ เอาจริงๆเราถึงตั้งแต่ตีสี่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นไปข้างบน รอให้แบบฟ้ามันสว่างนิดนึง เพราะว่าถนนมันมืดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสิบเจ็ดนาทีเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เมื่อกี้ไปถามพี่ที่ปั๊มมาบอกว่าวันนี้จะมีหมอกเพราะว่าข้างบนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะว่าถนนคดเคี้ยวจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากเลยไป เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะโอ้โห ทุกคน ตอนนี้อากาศคือดีมากเลยค่ะ ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะคะ ตอนนี้เวลาตีห้ายี่สิบห้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่อากาศคือเย็นมากเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบหก องศา เรายังขึ้นไปไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ขึ้นไปได้แค่นิดเดียว แต่อากาศคือเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าเย็นจริงค่ะโอ้โห ทุกคน ตอนนี้อากาศคือดีมากเลยค่ะทุกคน และโค้งก็เป็นโค้งหักศอกด้วยนะคะทุกคน ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะคะ แต่จริงๆแล้วถนนชันมากเลยค่ะ ก็เป็นการมาภูทับเบิกครั้งแรกของเราสองคนด้วยนะคะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะกับโค้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้งในวันนี้ที่เรามากันนะคะทุกคนยิ่งขึ้นมาสูงถนนก็ยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ และถนนก็แบบโค้งหักศอกเยอะมากเลยค่ะ แล้วเมื่อคืนก็ฝนตกด้วยนะคะ จะมีบางช่วงที่มีน้ำไหลออกมาจากด้านข้างนะคะ ก็วันนี้มาก็แบบต้องระวังนิดนึงค่ะทุกคน และบอกเลยว่ายิ่งขึ้นมาข้างบนก็ยิ่งมีอากาศก็เริ่มเย็นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ทุกคนตอนนี้คือแบบบอกเลยว่าเริ่มหนาวๆแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาเกือบจะถึงข้างบนแล้วนะคะ มันสูงมากเลยค่ะ แล้วก็วิวสองข้างทางก็สวยมากค่ะทุกคนวันนี้บอกเลยคืออากาศคือดีมากเลยค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนให้ถึงให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นหมอกนะคะ ทุกคนดูหมอก อันนี้คือยังไม่ถึงข้างบนนะคะ มองไม่เห็นถนนแล้วค่ะ อันนี้คือหมอกตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะหมอกสิคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงข้างบนกันแล้วนะคะ อีกไม่กี่โล แต่ก็เริ่มมีหมอกให้เราเห็นกันแล้วนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะคะ ไม่รู้ว่าข้างบนจะมีหมอกเยอะขนาดไหนนะคะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาสู่บนภูทับเบิกแล้วนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีแล้วก็ที่สำคัญเรามาเห็นเมฆแล้วเอ้ยเรามาเห็นหมอกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูหมอก วันนี้เรามาโชคดีมากเรามีหมอกเต็มมากเลยค่ะ ทุกคนดู หมอกคือเยอะมากเลย วันนี้ที่เรามาคือวันที่สิบมิถุนายนนะคะ ทุกคนดู อากาศเย็นสบายมากค่ะ หมอกยังไม่ขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ แต่ข้างล่างมันตัวเตี้ยๆมันก็จะดูแบบหนาวๆหน่อยแต่ส่วนข้างบนก็มองแบบยังไม่ขึ้นมา เดี๋ยวจะขึ้นไปบนตัววัดอุณหภูมิกันนะคะ โอ้โหอากาศ
โอ้ หนาว
หนาวมาก บอกเลยว่ามารอบนี้คือไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ หายเหนื่อยเลย อ่าและอย่างหนึ่งที่จะบอกว่า ถ้าใครยังไม่เคยมานะ จะหลงนะ มันจะต้องเลี้ยวขวาตรงอุทยาน อะไรนะที่ข้างล่างอ่ะ
จี พี เอส มันไม่บอก
เพราะว่าข้างบนมันจะไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่ ก็เลย จี พี เอส ก็จะรวนๆหน่อย
โอ้ แรง
ทุกคนเราถึงแล้วนะคะ อาคารหอดูดาวและ ที่วัดอุณหภูมินะคะ ของภูทับเบิกนะคะ ทุกคนดูหมอกสิทุกคน ตอนนี้หกโมงเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวมันจะดูอุณหภูมิกัน เดี๋ยวรอให้วัดอุณหภูมิกัน ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ทุกคนคิดดูว่าอากาศมันเย็นขนาดไหน พอขึ้นมาถึงข้างบนเราก็จะเห็นวิวแบบนี้นะคะ ซึ่งวิวสวยมาก ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นวัดผาภูทับเบิกนะคะ ตรงนั้นจะมองเห็นอยู่ แต่วันนี้โชว์ว่าน่าจะไม่ได้แวะเพราะว่า มีเวลาน้อยนะคะ ส่วนที่ลานกางเต็นท์ก็จะมีคนมากางเต็นท์อยู่มีไม่กี่ มีหนึ่งสองสาม มีอยู่ประมาณสามเต็นท์นะคะ ทุกคนทุกคนดู อันนั้นคือจะเป็นถนนที่เราขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ จะมีคดเคี้ยวคดเคี้ยวแล้วมันจะมีเลี้ยวอยู่ตรงนู้น ตรงอุทยานแห่งชาติ ผาลมกล้าอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าจำไม่ได้ละ จะงงๆอยู่ตรงนั้นนิดนึง เดี๋ยวขาลง เดี๋ยวขาลงจะบอกรายละเอียดให้อีกที นี่คือเราขึ้นมาจากข้างล่าง สวยมากค่ะ แล้วก็ลมก็เย็น หมอกก็เยอะ มารอบนี้คือหายเหนื่อยมาก บอกเลย ใครที่ยังไม่อยากยังไม่ได้มานี่ต้องมาสักครั้งนึงนะคะ บอกเลยว่ามันดีจริงๆ บรรยากาศ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบแล้วนะคะ เดี๋ยวโชว์จะไป วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันต่อนะคะ ก็จะเป็นคลิป อี พี สองนะคะ ส่วนภูทับเบิกถ้าใครจะมาก็โชว์แนะนำให้มาช่วงเช้าๆให้ถึงข้างบนตรง อ่าที่วัดอุณหภูมิของภูทับเบิกนะคะ ให้ถึงข้างบนประมาณหกโมงเช้า ถ้าทุกคนมาสายก็จะไม่ค่อยเห็นหมอก หมอกมันก็จะอยู่ช่วงล่างๆนู่นนะคะ อยู่ข้างหลัง มันก็จะจางๆหน่อย แต่ถ้าเรามาเช้าๆอ่ะ เราก็จะเห็นหมอกเยอะหน่อย แต่วันนี้ชมมา ถึงเช้าหมอกก็เลยเยอะช่วงเช้าพอสักเจ็ดโมงก็เริ่มจางแล้วนั่นแหละค่ะ ถ้าใครจะมามันจะงงๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงอุทยาน อ่าร่มกล้าอะไรสักอย่างมันจำไม่ได้ ตรงนั้นอ่ะมันจะมีเลี้ยวแบบเลี้ยวขวามาหน่อย เลี้ยวขวาแล้วก็ลงเนินแล้วก็ขึ้นมา มันจะมาถึงตรงเนี้ย ซึ่งโชว์ก็มาก็ไม่ถูกเหมือนกัน ก็จะงงก็เลยไปถามป้า หรือบอกทางมาก็เลยมาถูกนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าใครมาก็แนะนำให้มาเช้าๆนะคะ เรามา รอบนี้เรามาวันที่สิบมิถุนายนนะเรามาออกเดินทางตอนกลางคืนมาถึงนี่เช้ามืดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่วัดผาซ่อนแก้วกันต่อนะคะ อี พี สองนะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันต่อค่ะ